สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับผม สวัสดีท่านผู้ชม เก็บทุกคนครับ อืมเล็มหญ้าครับ ตัดหญ้าฮะ แต่แถวนี้ ใกล้คอกเนี่ย หญ้าขี้สากงัว งัวมันกินมาหมดครับ ควายมันยังแง่นได้อยู่นะ เก็บเพียงออกหมดแล้วครับ เพียงเก่า เดี๋ยวจะเอาเพียง เอาที่อยู่กลางตรงมาใส่ครับ มันก็ยังมั่นคงแข็งแรงดีอยู่ครับ กลางเพียง <coughs> ก็แง่นของมันไปครับหญ้าอย่างมะหัว บ่ค่อยเลือกครับ มันก็จะบุนบุนบุนกิน นี่หินนักขนาดนะ แต่ยังไม่ยอมหนีแต่ มันอดทนครับ ถ้าเป็นงัวนี่หล่นเข้าแรงไปละ ตอนนี้มันยังไม่ยอมเด้อ ช่วงมาเจ้าก็ตัดหญ้าเนเปียให้ครับ ถึงหญ้าเนเปีย ถึงหญ้าหวาน ดูเอาขี้ปุ่มมัน แต่ละตัวนี่ปุ่มเต้งหมดครับ ถุงท้องจะกินต้นกล้วยละ ไป เฮ้ย เปิดให้มาเล็มหญ้าไปเร็ว เฮ้ย เฮ้ย หญ้าบ่ค่อยมีอย่างให้กินแล้วครับ ต้องใช้เครื่องตัดหญ้าตัดหญ้าแก่ๆออก แล้วก็ให้หญ้าหนุ่มๆมันปงมันแตกทำไม ถ้าจะอันมันกินมาได้ครับ หญ้ามันมีหลายจั่น หนาวจะตายก็อาบน้ำกันอยู่นะ เออ กรอบกิ่งโอ้ย นี่บ่ออกครับ บ่ออกหัก นี่ก็บ่ออก เฮ้ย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  เฮ้ย ต้นเฮอกินหญ้า เฮ้ย เร็ว ไป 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 <laughs> มีแต่บักขนัดครับ มันตึงมาเข้าใกล้ <laughs> มันเป็นน้ำครับ นี่ มันตึงเว้นไก่ขนาดอะ มันตึงบอกเอาเขาจนมาถูมันยังสักอย่างเลย ปลูกกันเป็นแนวกั้นน่าจะดีครับนะพอเอาละ <laughs> ควายมันเสียอยู่ที่อะครับ ไป มันชอบเอาเขาถูก็ไม่ อืม เพียงกล่องปุ่นก็มีเนี่ย มันใส่กินเพียงจี้หมด <laughs> มันตลกแต่มันกินเพียงกลางตรงมาแล้วนี่ เพียงกลางตรงแกะไว้ให้ครับ เพียงเข้าเคี้ยวงู กินอย่างกะล้ำหมด กำนะ วันนี้จะบตัดหญ้าเนเปียให้นะครับแรง เพราะว่าตัดให้มาเจ้าไปละ เดี๋ยววันพุธจะตัดให้แมลงสลับกัน วันเว้นวันนะครับ มันจะได้มีของกินให้กันในกระเพาะมักมันตลอด ช่วงเมื่อวันก็ปล่อยมันเล็ม เล็มหญ้าไป แล้วก็กินเพียงแห้งไป สลับกัน อันเดียวหญ้าจะบ่พอกินครับ ช่วงก่อนที่จะเอาน้ำเข้าตรงนี่ ผมยังจะล้อมลวดขึ้นบนดอยครับ โอ้โหจะได้ก็ จะลองล้อมขึ้นไป แถวหนทางที่มันจังขึ้นไปครับ งัวตัวน้อยๆมันได้ขึ้นไปเล็มตรงบนดอย พอหญ้าตั้งลุ่มมันหมดละ แม่หนุนนี่ก็อายุนักแล้วครับ เขี้ยวตั้งหน้านี่เริ่มหักหมดละ น่าจะประตำสิบปีแล้วครับ ใครได้ลูกตัวแม่มันสักตัวหนึ่ง โอ้โหจะได้ก็ แม่มันตัวใหญ่ครับ ตัวใหญ่โค้งใหญ่ แต่ลูกออกมานี่เป็นตัวปูหมดเลยครับ เดี๋ยว ถ้าเป็นสัตว์นำกำหนึ่งรอบหนึ่งน่าจะปีหน้าแล้วครับ อาจจะ จับสัตว์แล้วก็ เอา หมอมาผสมเทียมพอครับ ลองใส่น้ำเจือควายเผือกพอ แล้วก็ต้องแยกไอ้ก้ำแยกคาราบาวออกครับ แยกออกจากหมู่มัน ต้องแยกแม่หนุนไว้ตีหนึ่งเลย เลี้ยงแฮมตีหนึ่งนะครับ อาจจะเอาไปเลี้ยงที่บ้านครับ <laughs> เดี๋ยวลองดูก่อน ใส่รถแต่นไว้บ้านนะ แม่หนุนนี่มันเป็นสัตว์ตอนลูกได้สัก สามสี่ เดือนครับ ควายนี่มันกลับสัตว์เร็วนะ ถุงท้องก็เหมือนกันครับ เป็นแม่ที่สูงประมาณร้อยสามสิบปลายครับ เกือบๆร้อยสี่สิบ ตัวใหญ่ครับ เป็นควายสายพันธุ์เจียงไฮ้นี่ละมั้ง แต่ลูกออกมานี่ตัวปู้ครับ ปู้อย่างเดียวเลย เป็นควายไทยครับ ควายไทยชัดเจน ตาแต้มแก้มจ้ำ มีอ่องคอครับ แข้งขาวสี่ขา หางบดอกครับ น้ำเจือควายก็จะบ่มีแยกเพศอย่างงัวครับ เป็นน้ำเจือรวมไปเลย อย่างงัวก็จะเป็นน้ำเจือแยกเพศก็มีครับ แต่ราคามันก็จะสูงขึ้นนะ แต่ควายนี่แค่น้ำเจือรวมนี่ก็แพงแล้วครับ อย่างลุงเพชรนี่หลายพันครับ น่าจะต่ำห้าครับ ห้าพันหมดละ แก้วฟ้าก็งามนะ ควายเผือก แต่แถวบ้านผมนี่น้ำเจือนี่ค่อนข้างจะหายากครับ เดี๋ยวต้องลองถามหมอต้องไม่สวยพอ เมื่อก่อนเพิ่นมาผสมเทียมแสนดี เพิ่นว่ามีอยู่นะ น้ำเจือควายของเอกชนนี่ อย่างเก้าเจริญอย่างนี้มีอยู่ เดี๋ยวลองถามพอ มันแน่ครับ อาจจะใส่ถุงท้องก็ได้ เพื่อจะยกระดับครับ จากควายตัวน้อยก็ให้มันมีสายพันธุ์ของควายตัวใหญ่เข้าไปผสมพอ ขยายโครงสร้างส่วนลูกของมัน แม่มันนี่โครงสร้างมันบ่ใหญ่แล้วครับ ตึกแล้วครับ เขาก็ปรับโครงสร้างลูกมันเอา ควายนี่มันจะบ่มีปัญหาเรื่อง เรื่องน้ำหนักแรกคลอดครับ เบิร์ดเวทนี่จะบ่มีปัญหาเลย เกิดคนเดียวครับ แรกๆอาจจะตัวน้อยครับ แต่มันจะมาใหญ่ที่หลัง ใหญ่มาลุ้น อย่างควายตัวนี้ก็เหมือน ยังบ่ใหญ่เลยครับ ยังบ่โป้นคอเตือ ต้องรอให้มันได้สัก เจ็ดแปดเดือนครับ เราจะดูว่า มันจะเป็นควายแค่ก่อน <laughs> ถ้าปัจจัยควายแค่ก็เปอร์เซ็นต์เป็นลูกเก้าเจริญนี่ก็มีเปอร์เซ็นต์สูงครับ เพราะว่า ลูกต้องนี่แม่หนุนเหมือนจะเกิดก่อนกำหนดครับ ได้ประมาณแปดเดือนเก้าเดือน ถ้านับจากวันผสมครับ ตอนนี้น้ำนมแห้งไปละ มันผิดปกติครับ แต่ก่อนเคยเลี้ยงคาราบาวนี่จะแบบอย่างอี้เลย เลี้ยงคาราบาวนี่น้ำนมมีครับ จนเลี้ยงจน เก้าเดือนสิบเดือนก็ยังมีอยู่นะน้ำนม ตอนเลี้ยงคาราบาว แต่เลี้ยงนิลมังกรนี่น้ำนมบ่ค่อยมีครับได้ทำอย่างก็คือ หกตอนที่ออกมาเหมือนจะหกบ่สมบูรณ์ครับ หกค่อยสมบูรณ์ผมก็บ่ฮู้เนาะเกิดจากหยัง เดี๋ยวต้องรอดูพัฒนาการลูกตัวนี้ครับ ว่าจะออกไปในแนวไหน แต่ถ้าเกิดลูกกำกำนี่ผมจะแยกละ แยกออกจากตัวปู้ลูกมันนี่ จะบ่ให้มันขึ้นทับแล้วครับ จะแยกไปเลี้ยงแหมตีหนึ่งเลย บ้านกับแปลงคอกเลี้ยงครับ กักเลยบ่ให้ไปไหนเลย ปล่อยลูกมัน เดินกันไป ซอกกินกันคนเดียว แล้วก็จะเลี้ยงส่วนแม่มันแยกต่างหากไปเลย จะคอยใจลูกมันจับตัดกระปอครับ นี่ก็มีแผนจะแปลงคอกเอามาตั้งข้างแหม มันน่าก็จะขังเลี้ยงแม่นุนไว้ให้เลยครับ ถึงเวลาก็เอาออกไปอาบน้ำ ควายนี่มันจะบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องการกินหญ้าเนาะ กินหญ้าดีครับ หญ้าเนเปียหญ้าแพงโกลาอย่างกินหมดเลย บ่เลือกครับหญ้าธรรมชาติก็กิน นี่ครับ อย่างเมื่อวันเขาปล่อยลูกมันไปซอกกิน เขาก็เลี้ยงตัวแม่มันไว้ที่ครับนี่ แม่มันนี่จะบ่มีปัญหาละ อยู่ได้ครับนี่ก็สมบูรณ์ขึ้นมานักครับ น้ำนมมันบ่มีเลยครับผมลองบีบพอละ เดี๋ยวอาจจะต้องฉีดยาบำรุงให้ลูกมันด้วย นี่อ้วนแบบ บ่เหมือนควายที่เลี้ยงลูกครับ เลี้ยงลูกแบบให้นมลูกนะ ควายที่ให้นมลูกนี่จะผอมน้อยครับแบบถุงท้อง ถุงท้องนี่ก็ปล่อยลูกกินนมมาจนถึงแปดเดือนเก้าเดือนแล้วครับแล้วก็ มี ลูกในท้องตัว ผอมก็ไม่นุนนะ แม่นุนนี่เกิดลูน ลูกเกิดออกมาลูน แต่แม่สมบูรณ์ครับอ้วนสมบูรณ์ แทบจะบ่ผอมนะครับ แล้วก็มีลูก น่าจะเป็นเลือดชิดครับอยู่ในท้องหนึ่งตัว ตอนนี้ก็ยังมาหู้นะครับว่าดิ้นหรือยัง อนาคตนี่บ่ฮู้ครับว่าจะพิการก็ ลูกมันก็พยายามจะดูดนะนม แต่มันบ่มีน้ำนมเลยครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าเกิดจากหยัง ถ้าอย่างสมมุติว่าถ้าเป็นเลือดชิดเนาะ อย่างน้อยแม่มันก็น่าจะมีน้ำนมอยู่ เพราะว่ามันเกิดเป็น เกิดตามปกติธรรมชาติของมัน แต่นี่ลูกมันได้ห้าหกเดือนครับ น้ำนมแม่มันหมดละ มันเหมือนเกิดก่อนกำหนดครับ แต่ลูกบ่ค่อยสมบูรณ์แต่นะ ตอนเกิดออกมา เก้าหางน้อย แต่ดูสูงครับ ลูกสูงบ่ได้แค่ บ่ได้แค่แกนแบบเลือดชิด แข้งขาสูงยาว มันบ่เหมือนควายเลือดชิดเนาะ เลือดชิดแข้งขามันจะออกสั้นๆตันๆครับ นี่แข้งขายาว มันได้ห้าหกเดือนครับ มันสูงปอๆครับ ถุงเงิน นี่ ถุงเงินได้แปดเก้าเดือนแล้วครับนี่ นี่เดี๋ยวลองตอนมันมาใกล้ๆกันที่จะถ่ายให้พอครับ ความสูงมัน ความสูงมันใกล้เคียงกันเลย นั่น มาละ มาละ อืม มันห่างกันหลายเดือนครับ แต่ความสูงมันใกล้เคียงกัน มันไม่ค่อยได้กินน้ำนมดีนะ ตัวผู้นี่ ถ้าแม่มันน้ำนมหนักแบบถุงท้องนี่ลูกมันจะสมบูรณ์กว่านี้ครับ แม่นมนี่จะได้เรื่องโครงสร้างตัวใหญ่แต่น้ำนมบ่ดีครับ นี่ครับ ความสูงของมัน ใกล้เคียงกันครับ แต่ตัวเนี้ยแม่มันน้ำนมดี น้ำนมนัก เก้าหางใหญ่ครับ เป็นลูกไอ้กั้ม แข็งแรงดี ตอนเป็นควายน้อยนี่ฉีดยา แก้ไข้ให้ไปเตือนหนึ่งครับ แก้ไข้แล้วก็ยาบำรุง แข้งขามันจะสั้นๆครับ ตันๆ จะแข้งขาจะบนยาวแบบนิลมังกร ควายนี่ยังต้องศึกษานักครับ มันบ่มีรายละเอียดตายตัวแบบงัวครับ งัวนี่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็น สายพันธุ์ที่มาจากต่างประเทศครับ เพราะว่าเขา ผสมเขาบีดขึ้นมาแบบสายเลือดมันนิ่งละ แต่ควายนี่สายเลือดจะบ่นิ่งครับ บางที ผสมกันไปผสมกันมาผสมปอดังก็จริง แต่ลูกออกมาอาจจะผสมบูรณ์ครับ ไป บางทีก็หันควายมูล่าควายอย่างมันนั่นต่างประเทศครับไปอยู่กาดกับหันมันตัวใหญ่นะ ตัวน้อยๆเขาน้อยๆงอๆแข้งขาน้อยๆบ่มีอ่องคอบ่มี ตาแต้มบ่มีแก้มจ้ำอย่างเลย มันดำแบบ ควายมูล่าเลยครับ มันบ่งามจะได้หมู ผมก็เลยบ่ได้ผสมครับ มันบ่งามแบบ ควายไทยครับ เรื่องทรงเขา เรื่องผิวพรรณก็บ่เหมือนกันขนนักครับ ควายมูล่า ขนนักขนยาว ขนมันออกดำๆครับ ไปเลยล่ะ เพียงมันกินตึ้มไก่ เดี๋ยวรอพอ พัฒนาการของนิลมังกรช่วง เข้าพรรษาปีหน้าครับหน้าฝนปีหน้า เพราะว่า มันจะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีขึ้นก็แต่ลูกแม่หนุนจะเป็นทรงเนี่ยครับ แรกๆจะบ่ค่อยอ้วน <laughs> ผอมก้นเลี่ยมครับทุกตัวไอ้ก้ำก็เหมือนกัน คาราบาวนี่เริ่มอ้วนมาละ หลังจากหายป่วยนี่ เริ่มอ้วนปิ๊กขึ้นมาละ แล้วก็เริ่มใหญ่ขึ้นมาละ ไอ้นิลมังกรนี่เกิดมาช่วงที่หญ้ามันบ่ค่อยนักครับ คนที่ได้กินหญ้าดีสมบูรณ์ที่สุดก็คือไอ้ก้ำแล้วก็ คาราบาวสองตัวนี่แหละ เป็นช่วงที่มีหญ้านักแล้วก็งัวมันน้อยช่วงนั้น เอามันหญ้าเนาะ เอามันหญ้าเนาะ กินขี้ไข่ตัวเก่า เดี๋ยวปีหน้ามันก็จะสูงใหญ่ขึ้นมาแหมน้อยครับ ควาย แต่ก่อนวางแผนไว้ว่าจะยกสูงแล้วก็เอาก้างเพียงไว้ตรงบนครับ ก็เอาควายไว้ตรงลุ่ม เพราะว่าควายนี่มันจะบ่อวยคอกเนาะ แต่กึดไปกึดมาก็อันตรายครับ บางทีเราดังไฟดังหยังให้มัน จุดไฟหยังให้มัน กลัวไฟไหม้ครับ ก็เลยแยกกันไปเลย ก้างเพียงอยู่ตีหนึ่ง คอกมันอยู่ตีหนึ่ง มันปลอดภัย หน้าหนาว หน้าฝนครับ ผมก็จะดังไฟให้มัน ก็ช่วงนี้ก็ระวังไว้ครับ เรื่องดังฟืนดังไฟ กันหนาวให้งัวให้ควายครับ ฝากไว้เตือนแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามครับผม ฝากกันใหม่ครับ สวัสดีครับ